เรามาตั้งวงเถิดนะอย่ามัวรอช้ากางแขนทันใด งอศอกส่งปลายนิ้วขึ้นไป งอศอกส่งปลายนิ้วขึ้นไปตัวนางนั้นใสอยู่วางคิ้วตัวเองแง่ศีรษะนั่นคือตัวพระจำไว้นะจ๊ะอย่าให้อลเวงวงบนวงล่างคลื่นเครงวงบนวงล่างคลื่นเครงเรามาร้องเพลงตั้งวงกันเอ่ย เรามาตั้งวงเถิดนะอย่ามัวรอช้ากางแขนทันใด งอศอกส่งปลายนิ้วขึ้นไป งอศอกส่งปลายนิ้วขึ้นไปตัวนางนั้นใสอยู่วางคิ้วตัวเองแง่ศีรษะนั่นคือตัวพระจำไว้นะจ๊ะอย่าให้อลเวงวงบนวงล่างคลื่นเครงวงบนวงล่างคลื่นเครงเรามาร้องเพลงตั้งวงกันเอ่ย
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกันอีกแล้วกับ การเรียนออนไลน์นะครับ ในชั่วโมงดนตรีและนาฏศิลป์ นะครับ ประจำเดือน พฤศจิกายน ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะลูกเนาะเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ เดือนพฤศจิกายน ในเดือนนี้ เราจะพบกัน 3 ครั้งนะลูกนะ เดือนนี้พบกับคุณครู3 ครั้ง แต่ไม่รู้ว่าเดือนหน้าคือวันที่ 1 โรงเรียนจะเปิดได้ไหม ถ้าเกิดเปิดได้เราก็จะมาเจอกันที่โรงเรียน แต่ถ้าเกิดเปิดไม่ได้นะครับ เราก็จะต้องออนไลน์กันต่อนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอดูต่อไปนะลูกนะ อ่ะ คราวก่อนนะครับ เราได้เรียน วงอะไรไปลูก วง บนใช่ไหมครับ วงบนแล้วก็วงกลางไปแล้วนะครับคราวก่อนเราได้เรียนวงบนวงกลางกันไปแล้ว เรามาทบทวนกันซิวงคืออะไร วงก็คือ ส่วนโค้งของลำแขนที่มาจากรูปวงกลมทำมือให้เป็น โค้งครึ่งวงกลมถูกไหมครับ การตั้งวงก็คือตั้งมือขึ้น ให้มือเป็นรูปโค้งครึ่งวงกลม นะครับ ประกอบด้วยอันที่หนึ่งคือวงบน วงบนแบบนี้ แล้วอันที่สองคือวงกลาง แบบนี้ก็คือปลายนิ้วระดับไหล่ วงบนระดับศีรษะ แง่ศีรษะ วงกลางปลายนิ้วระดับไหล่ เราเรียนไปแล้ว2วงนะลูกนะ2วง ในชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาเรียนการตั้งวงเพิ่มอีก2อย่างนะลูกนะ2อย่างก็คืออันที่1ก็คือ วง ล่างนะครับวงล่าง อ่ะเรามาเริ่ม เรียนรู้กันเลยว่าวงล่างเป็นอย่างไรนะครับอันที่1ในชั่วโมงนี้คือวงล่าง นักเรียนเห็นไหมลูกวงล่างวอแหวนงองูอ่านว่าวง วองอวง ล่างลอลิงสระอางองูและไม้เอกลออาลาลางอลางลางเอกล่างวงล่าง ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ววงล่างมันไม่ได้อยู่บนแน่มันต้องอยู่ล่างแต่ล่างอย่างไรล่ะจะล่างไปถึงเท้าเลยได้ไหมมันก็เกินไป นะมันก็เกินไปก้มลำบากเพราะฉะนั้นล่าง ของคำว่าล่างแค่นี้เอาล่างแค่ประมาณเอวพอ มันก็ถือว่าล่างละเพราะว่ามันบนมันอยู่หัวกลางมันอยู่ตรงนี้ไหล่เพราะฉะนั้นล่างก็เอาแค่เอวไม่ต้องเอาไปติดดินนะเอาแค่เอวพอวงล่างก็คือตั้งมือขึ้นระดับเอวนะครับวงล่างอ่ะคราวนี้ดู นักเรียนก็ทำมือขึ้นมา แล้วลากมือเนี่ยมาไว้ตรงชายพกทั้งสองข้างเห็นไหมลูกเนี่ยเราเรียกว่าวงล่างแบบนี้วงล่างสองมือเลยนะจะทำมือเดียวก็ได้ จะทำมือเดียวก็ได้แบบเนี้ย จะทำมือข้างนี้ก็ได้ ข้างนี้ก็ได้ก็เป็นวงล่าง หรือสองมือก็ได้ ก็เป็นวงล่างอันนี้เราเรียกว่าวงล่าง นะครับวงล่างก็คือวงที่ทำไมลูก ต่ำลงมาจากวงบนต่ำลงมาจากวงกลาง มาอยู่ในระดับชายพก หรือระดับเอวของเราแบบนี้เราจึงเรียกว่าวงล่างนะครับวงล่างนะ วงล่าง ต่อไปนะครับต่อไป อันที่สองนะครับในครั้งนี้ที่เราจะเรียนกันก็คือวงหน้า วงหน้าเป็นอย่างไร วงหน้าก็บอกอยู่แล้วว่าคือมือตั้งวงแต่เอามือมาข้างหน้าแบบนี้นะครับวงหน้าเรามาดูคำว่าวงหน้ากันก่อน นะครับ วอแหวนงองูวองอวง นะครับ หน้าหอหีบนอหนูสระอาไม้โท หอนออาหนาหนาโทหน้าเราอ่านว่าวงหน้า อย่างที่บอกนะครับวงหน้ามันอยู่ ระดับด้านหน้าเราเราก็จึงเรียกวงหน้า นักเรียนลองดูนะครับวงบน วงกลางสังเกตไหมว่ามันจะไม่ได้อยู่ข้างหน้าเราเลยอ่ะมันจะอยู่ข้างๆแต่ถ้าเกิดเป็นวงหน้าเมื่อไหร่ต้องยืดมือมาข้างหน้า จะมือเดียวก็ได้ จะมือข้างนี้ก็ได้แต่ขอให้ปลายมือเนี่ยอยู่ระดับหน้าของเราหรือจะสองมือก็ได้เห็นไหมครับมืออยู่ระดับหน้าของเราวงหน้าถ้าเกิดหันข้างก็จะเป็นแบบนี้ แขนไปข้างหน้า เห็นไหมอยู่ระดับใบหน้าของเราเราจึงเรียกว่าวงหน้า แต่ถ้าเกิดมันเป็นวงบนมันอยู่ข้างๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ข้างหน้าเนี่ยอันนี้คือวงบนอันนี้คือวงกลางมันอยู่ข้างๆแต่ถ้าเกิดเป็นวงหน้าเมื่อไหร่มือต้องไปอยู่ข้างหน้าแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้เนี่ยมืออยู่ด้านหน้าเราเลย เนี่ยมืออยู่ด้านหน้าเราเลยเนี่ยมืออยู่ด้านหน้าเราเลย เราจึงเรียกว่าวงหน้านะครับเอาใหม่นะวงหน้าใหม่นะ วงหน้า วงหน้ามือเดียวก็ได้ วงหน้ามือข้างนี้ก็ได้ วงหน้าสองมือก็ได้เอาหันข้างให้ดูแบบนี้คือวงหน้าเอาหันข้างนี้ให้ดู แบบนี้คือวงหน้า วงหน้าเนี่ยนะครับ มือจะไปอยู่ข้างหน้าบางครั้งเราจะเรียกว่าวงพิเศษ นะครับนะบางครั้งเราจะเรียกว่าวงพิเศษก็คือวงหน้านั่นแหละ เห็นไหมเราใช้บางเพลงที่ต้องเอามาข้างหน้า อย่างเช่นในลำแม่บทเนี่ยเออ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 อย่างเงี้ย เราจะใช้วงหน้าส่วนใหญ่เนี่ยตัวนางก็คือตัวผู้หญิงเนี่ยเขาจะ รำโดยใช้วงหน้านะครับ นะ ทบทวนใหม่ วงล่าง อ่ะวงล่างตั้งมือแบบนี้ จะมือเดียวก็ได้ จะข้างนี้ก็ได้ สองมือก็ได้หันข้างก็จะเป็นแบบนี้มืออยู่ระดับชายพกหรือสะเอวของเราด้านหน้าเราเรียกว่าวงล่างนะครับ วงล่างแบบนี้ ต่อไปวงหน้าก็คือตั้งมือขึ้นมาข้างหน้าเรานี่แหละวงหน้า มือเดียวก็ได้ จะข้างนี้ก็ได้ อ่ะครูหันข้างให้ดูข้างนี้ ข้างนี้ เราเรียกว่าวงอะไรครับวงหน้า ดังนั้นในครั้งนี้นะครับมีอยู่2ท่า2วงก็คือวง ล่างกับวงหน้า นะครับ อ่ะคราวนี้ครูจะสั่งการบ้าน วันนี้มาไวไปไวนะครับสั่งการบ้านก็คือเหมือนเดิมเหมือนคราวที่แล้วนะลูกนะคราวที่แล้วถ่ายรูปวงบนกับวงกลาง คราวนี้ จะมาถ่ายรูปวงล่างกับวง หน้า ขอแค่2รูปส่งทางไลน์ส่วนตัวเหมือนเดิมนะครับครูขอแค่2รูปส่งทางไลน์ส่วนตัวรูปแรกคือวงล่างนักเรียนก็ทำอย่างนี้เลย ตั้งวงล่างทำแบบนี้เลยเอา2มือเลย แล้วนักเรียนก็ถ่ายแชะ แล้วก็ส่งครูมา วงล่างส่วนอีกหนึ่งบานก็ทำวงหน้านักเรียนก็ทำมืออย่างนี้เลย จะอย่างนี้ก็ได้หันข้างก็ได้หน้าตรงก็ได้นะแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปมา แชะอันนี้วงละวงหน้า2บานวงล่างกับวงหน้าอย่างละ1บานแล้วส่งมาทางครูมาทางออนไลน์ส่วนตัวนะครับ 2 บานเท่านั้นไม่ได้ยากเลยและไม่ได้เหนื่อยด้วย นะนี่ครูให้ง่ายสุดละ นะง่ายสุดละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ส่งตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่จีบคว่ำจีบหงาย จีบปกหน้าจีบปกข้างจีบส่งหลัง วงบนวงกลางใครที่ยังไม่เคยส่ง มีนะครับส่งด้วยเพราะครูอยากให้คะแนนพอนักเรียนไม่ส่งครูจะเอาคะแนนที่ไหนอะครูสาไม่ให้นักเรียนเขียนแล้วนะ นักเรียนก็ยังไม่ทำส่ง แล้วจะได้คะแนนยังไงอะนะเพราะฉะนั้น ใครที่รู้ตัวนะว่ายังไม่ส่งเนี่ย ดู YouTube หน่อยนะลูกนะช่วยดู YouTube ที่ครูสอนหน่อยแล้วก็ถ่ายรูปส่งมามันไม่ยากเลยมันไม่เหนื่อยมันไม่เกินบ่ากว่าแรงนักเรียนมีเวลาเล่นเกมได้กับอีแค่ถ่ายรูปส่งครูแค่เนี้ยแป๊บเดียวด้วย สละเวลาเล่นเกมมาถ่ายรูปส่งครูเถิดนะ แล้วนักเรียนก็จะได้คะแนน นะลูกนะครูขอร้องสำหรับคนที่ยังไม่ ได้ส่งเลยสักงานหนึ่ง สละเอาเวลาเล่นเกมเนี่ยมาดูแป๊บหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปเนาะไม่เหนื่อยเลยนะลูกนะคุณครูรออยู่ นะคุณครูอยากให้คะแนนแย่แล้วนะครับ สำหรับนักเรียนที่ได้รางวัลต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเปิดเทอมเมื่อไหร่เนี่ย นะคุณครูก็จะแจกรางวัลในชั่วโมงนะลูกนะแจกในห้องเรียนเลยเพราะครูเตรียมไว้เยอะเลยแต่ไม่ได้แจกสักทีนึงเลยไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่าถ้าเกิดเปิดได้ ครูแจกแน่บางคนเนี่ยต้องเอากระบุงมาใส่ละเพราะอะไร เพราะตั้งใจมากแล้วก็ได้รางวัลเยอะมาก นะบางคนไม่ได้ชิ้นเดียวอะได้บางคนได้ตลอดเลยอะตั้งแต่เรียนออนไลน์มาเนี่ยเพราะนั้นต้องหอบกระบุงมาใส่นะลูกนะเนี่ยแสดงว่าเป็นเด็กที่มีความตั้งใจ นะน่าชื่นชมน่ายกย่องและน่าชมเชย สำหรับเด็กที่ตั้งใจจดใจจ่อพอเวลาครูจะสอนเนี่ยเตรียมรอเลยเนี่ยครูภูมิใจอะครูปลื้มใจอะอยากให้นักเรียนเป็นอย่างเงี้ยกันทุกๆคนเลยคุณครูจะมีความสุขมากครูไม่เสียดายเงินที่จะซื้อรางวัลแจกเลยคุณครูชอบเด็กแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะใครที่ตั้งใจอยู่แล้วคุณครูก็ขอชื่นชม นะแล้วก็เป็นกำลังใจให้นักเรียนตั้งใจแบบนี้ทุกวิชาและคะแนนนักเรียนจะออกมาดีเกรดนักเรียนก็จะได้เกรด4นะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ส่งงาน ก็ตามส่งด้วยนะลูกนะเทอมนี้เทอม2แล้วเกรดเนี่ยมันจะต้องไปรวมแล้วล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดนักเรียนไม่ส่งเทอมนี้เนี่ยคุณครูช่วยอะไรนักเรียนไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นส่งด้วยนะครับคุณครูรออยู่นะลูกนะ อ่ะ ทบทวนวันนี้เราเรียนวงอะไร อันที่หนึ่งคือวงล่าง อุ้ยโทษทีอันที่หนึ่งคือวงล่างวงล่างทำยังไง แบบนี้นะครับตั้งมือระดับชายภพหรือสเอลด้านหน้าเราเรียกว่าวงล่าง อันที่สอง วงที่เราเรียนกันวงนี้ก็คือวง หน้า วงหน้านะครับวงหน้าทำอย่างไรมืออยู่ระดับหน้าแบบนี้จะมือเดียวก็ได้นะครับหันด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้วงหน้านะครับ การบ้าน ย้ำอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งรอบก็คือถ่ายรูปวงล่างกับวงหน้าอย่างละหนึ่งภาพจะสองมือก็ได้จะมือเดียวก็ได้นะครับส่งคุณครูมาทางไลน์ส่วนตัว นะ สำหรับครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่3คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วหวังว่าเราน่าจะเปิดได้เนาะถ้าเกิดไม่ได้เปิดไม่ได้เราก็จะมาออนไลน์กันต่อไป จะเป็นอะไรนั้นนักเรียนก็ติดตามแต่ถ้าเกิดเปิดได้ เราก็จะมาเจอกันในห้องนะลูกนะสำหรับคราวนี้ ก็ขอคุณครูก็ขอลาก่อนนะครับบ๊ายบาย